ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MXI TV นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานแอป โมบายรันเชอร์ นะครับ คือแอปนี้นี่เองนะครับทุกคน ก็บางคนนะครับใช้งานไม่เป็นโหลดยังไงอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปและคลิปนี้จะเป็นการสอนที่ใช้งานและสอนโหลดด้วยนะครับ ก็ใครทำให้เป็นดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนนะครับ ก็โอเคครับเมื่อกี้ผมเพิ่งลบโหลดมาใหม่นะโอเคเดี๋ยวเมื่อเราติดตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าแอปไปเลย ก็นะครับ ตอนนี้เราก็รอสักครู่นึงนะครับ ก็มันกำลังเปิด launcher อยู่นะครับ รอสักก็นี้นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาอันนี้นี้นะครับ นี่มันจะเด้งเข้ามาหน้าอัปเดตนะครับ ให้เรากดอัปเดตไปเลยนะครับ เพราะเวอร์ชันของเรานะครับ จะได้ตรงกับ launcher ที่เขาให้มานะครับ ก็โอเคกดอัปเดตไปเลยนะครับ ก็ปึ๊บก็รอมันอัปเดตสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อัปเดตเสร็จแล้วกันนะครับ ผมไว้เจอกันนะครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้มันก็ทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้าติดตั้งนะครับ ให้เรากดติดตั้งไปเลยนะครับอ๋อเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้ว เมื่อเราติดตั้งนะครับ มันก็จะกำลังปรับสภาพแวดล้อมของแอปอยู่นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ เพื่อความปลอดภัยไม่อนุญาตให้ติดตั้งโดยที่ไม่รู้จักแหล่งที่มาในโทรศัพท์นี้ ให้เรากดตั้งค่าไปเลยครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็กดอนุญาตอันนี้นะครับ เห็นไหมอ่า สีฟ้าเนี่ย จากแหล่งที่มานี้นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดติดตั้งข้างล่างนี้ เห็นนะครับ โอเค ก็รอมาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะอาจจะเป็นที่โทรศัพท์ผมด้วย หรืออาจจะเป็นเน็ตด้วยนะครับ ก็โอเค มันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเข้าแอปไปอีกหนึ่งทีนะครับก็นะครับ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับนะมันกำลังเปิด launcher อยู่นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้มันเด้งเนาะ ก็ เอาใหม่เนาะ กดเข้าไปใหม่นะครับ เอางี้เดี๋ยวไปเจอในใน เอ่อ Launcher เลยดีกว่าครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่ภายใน Launcher แล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ มองข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงปุ่มกดออกของเราอ่ะ อ่า มันจะเขียนคำว่าตั้งค่าอยู่อันเนี้ย เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม โอเค มัน จะมีให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ ให้เรา เอ่อ กดตรงดาวน์โหลดไฟล์เกมอันนี้นะครับ กดปึ๊บ กดไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ ก็แรงไม่แรงก็แล้วแต่เน็ตของพวกเราเลยนะครับ เพราะ เน็ตผมก็ไม่แรงเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวไปเจอตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ ก็โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์เกมเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมากำลังแตกไฟล์ cache นะครับ ก็ให้เรานะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ รอหนึ่งนาทีพอนะครับ ก็ มันจะเขียนว่ากำลังแตกไฟล์ cache รอสักครู่นะครับ ให้เรานะครับ รอมาหนึ่งนาทีพอนะครับ เมื่อครบหนึ่งนาทีนะครับ ให้เรากดออกไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ครบหนึ่งนาทีแล้วดีกว่าครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับ ก็ครบหนึ่งนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับ กดออกไปเลยนะครับ เมื่อเรากดออกนะครับ ให้เรากดลบทุกอย่างทิ้งไปนะครับ อืม ลบไปให้หมดนะครับ ลบไปแล้วนะครับ เมื่อเราลบไปแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าแอป Launcher ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอมันสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในแอป Mobile Launcher นะครับ ให้เรากดที่ตั้งค่าดูอีกทีนะครับ ว่ามัน เออมีหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรา ตรวจสอบขึ้นขึ้นว่าตรวจสอบความสำเร็จสมบูรณ์ของไฟล์เกมคืออันเนี้ย เออ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ คือเราโหลดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เอาพวกนี้ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ เนี่ย มันจะเขียนว่าชื่อเกมเห็นไหมอ่า ให้เรานะครับ ใส่ชื่อเกม ของเราไปนะครับ เออ มีบางคนถามมานะครับว่า พี่ครับ รหัสเก่าผมอยู่ใน Launcher เนี่ย ผมจะเข้ารหัสเก่ายังไงครับ เออ ให้เรานะครับ ใส่ชื่อที่เราเคยเล่นไว้นะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ผมใส่ประมาณนี้นะครับ โอเค ให้เราใส่ชื่อที่เราเคยเล่นนะครับ ในนี้เอาไว้นะครับ ก็ ให้เราตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กด เข้า เอ่อ เซิร์ฟที่เรา เคยเล่นนะครับ ก็ใส่รหัสเดิมที่เราเคยใส่เอาไว้เลยนะครับ ก็บางคนถามมาว่าพี่ครับ มันใส่เอ่อ เอ พี Api key ยังไงครับ ก็ทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยไอ้ ตุ่มลูกบวกตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วเรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับไป หา เอ พี เค มานะครับที่ เซิร์ฟของเซิร์ฟเซิร์ฟนั้นมานะครับ ให้เราไปหามาเนาะ ก็ ให้เรามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็สมสมมุติว่าใครขี้เกียจหา เออ ให้เรามากดตรงโพสต์สาธารณะข้างบนก็ได้นะครับ ตรงนี้ เออนะครับ มันก็จะทำการหาเซิร์ฟให้เรานะครับ ว่าเราเออจะเล่นเซิร์ฟไหนนะครับ ก็สามารถเลือกดูเซิร์ฟได้หลายเซิร์ฟเลยนะครับ ก็ เออที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่น่าจะเป็น เป็นเซิร์ฟของ Baby City Roleplay นะครับ เป็นเซิร์ฟดีมีคุณภาพนะครับ เออสามารถ เออสามารถ ทำอะไร เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่สามารถดิ เออเป็นเซิร์ฟดีนะครับ มีคุณภาพนะครับ เป็น เซิร์ฟที่ไม่มีเกรียนนะครับ แล้วก็ เล่นสนุกนะครับ มีเพื่อนเยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เล่น role ลุงอยู่ใน เซิร์ฟนั้นนะครับ ให้ ถ้าอยากเล่นนะครับ ให้เรานะครับ ไปเอา เอ พี เค มาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเหมือนกันนะครับ เอ พี เค ของ Baby City Roleplay นะครับ ใครอยากมาเจอผมก็เข้าเล่นไป Baby City Roleplay ได้นะครับ เป็นเซิร์ฟแบบ ไฟว์ เอ็ม เลยนะครับ ก็สนุกครับ สนุก โอเค สนุกมากเลยนะครับ ก็ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีการโปรโมทเซิร์ฟก็เป็นได้นะครับ เพราะโทรศัพท์ผมเนี่ยโปรโมทเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เพราะคือว่าโทรศัพท์ผมมัน มันไม่แรงนะครับ มันไม่แรงเท่าโทรศัพท์ของคนอื่นเขาเนาะ ก็ ผมซื้อมาประมาณพันกว่าบาทเอง เออ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับ ที่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะก็สนับสนุนผมได้นะครับ คนละนิดคนละหน่อยก็ ช่วยๆกันนะครับ คือจะได้โปรโมทเซิร์ฟเนาะก็ ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสิบกว่าวันนะก็พอดีติดงานนะครับ ที่บ้านก็งานยุ่งมากเลยนะครับ ก็ เออ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
From the north to the mall, five hundred K get the host. Go, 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 go.
I'm thinking about dyeing my hair.